สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาตเอิญพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง พี่น้องครับมื้อนี้รายการเปิดราคาควายของช่องเก้าชนะจนสิพาพี่น้องมาอยู่ที่บ้านหนองคูขาดตำบลกุดตุ้ม อำเภอเมืองชัยภูมิครับ พื้นที่ตรงนี้สิเป็นโคกของสะแบงครับผมก็สิมีควายฝูงสองฝูงอยู่นี่ก็สิกว่าห้าสิบตัวนะครับพี่น้อง แต่มื้อนี้เท่าที่สนทนาก็สิมีอยู่แม่หนึ่งนะครับเด้อแม่นางเป็นแม่นาง กำลังสิผ่านรอบแรกมาแล้วครับที่มาแบ่งพี่น้องก่อนอื่นสิให้ฮู้จักกับเจ้าของผู้คุมฝูงควายสองฝูงนี่ก่อนนะครับเนาะ ครับ
ผมซื้อต้องกุทางกุตุ้มครับ
ครับผม
ครับ อยู่บ้านหนองคูขาดตำบลกุตุ้มอำเภอเมืองชัยภูมิเขานี่แหละครับ
ครับผม ก่อนอื่นเลย ย่านพี่น้องผู้เพิ่นมาเปิดราคามาฟังเปิดราคานี่เสียเวลาดน ครับตัวไหนก็ที่สิแบ่ง
ตัวแม่สาวนั่นนะครับแม่สาว
แม่สาว
ครับแม่สาว
อ๋อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเมืองแม่สาวด้วยครับ
ครับ แม่สาว
อ๋อนี่เนาะครับแม่สาว อืมเป็นจังไดเนี่ยแม่สาวแม่นี่
แม่สาวตัวนี้ก็ทับพานแล้วครับ
ทับพานแล้ว
ทับพานแล้ว
ใส่นอพอเขาเนาะ
พอเขาก็นี่ละตัวนี้ละพอเขาตัว
อ๋อพอเขานี่คือ
บักแสนนี่ละซื้อบักแสน
ซื้อเจ้าแสนเดี๋ยวผมสิให้เมืองนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นภาพประกอบให้เมืองเจ้าแสนเป็นพอคุ้มฝูงสายใดนอพอนี่เนาะ
ครับ สายอุทัยครับสายอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
สายอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไปได้มาจังไดเอาเรื่อง
ไอ เพิ่นทั้งไอ หมอทั้งกรมปศุสัตว์นะครับเพิ่นไปเลือกมาให้ ครับ
อืม
เพิ่นไปเลือกมา
บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
ครับ
ครับ
พี่น้องกับเมืองลูกหลานเขาด้วยครับนี่ลูกลูกเขานอนอยู่นี่เนาะ
ครับแมนลูกเขาเมื่อไรครับอยู่นี่
อ๋อลูกเขาเบิดเลยครับนี่ได้มาจากปีแล้ว
ครับ ได้พอพันธุ์นี่มาสี่ปีแล้วครับ
ครับสี่ปีนั่นก็แสดงว่าอยู่นี่นี่มีแต่ลูกเขา
สี่ปี แมนครับแมน
หน้าตาเขาก็สิพัฒนาแล้วเด้อครับพี่น้องเมืองลูกเขาครับกลับมาสู่แม่ซื้อจังไดก็
ครับ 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 โอ้แม่ก็เลี้ยงครับซื้อแม่แม่ก็เลี้ยงแม่นั่นน่ะ
อ๋อซื้อแม่กะเลียง
ครับครับ
แม่กะเลียงไว้จักปีแล้ว
ก็ประมาณ ที่เขา สามปีแล้วครับสามปี
แม่กะเลี้ยงนี่สิเข้าสามปี
สามปี
ผ่านรอบแรกอยู่เนาะ
ครับผ่านแล้วผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
ผ่านรอบแรกแล้ว
ครับ
ครับ วันนี้สิปล่อยเท่าไหร่เนาะเปิดให้พี่น้องเท่าไหร่
ว่าที่ปล่อยห้าสิบ กว่ากว่านี่ละ
ห้าสิบกว่าๆ
ครับ
อืมพี่น้องครับสิปล่อยห้าสิบกว่าๆซื้อแม่กะเลี้ยง ครับมาเมืองส่วนสูงเขาเป็นจังไดนี่ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่
ประมาณที่ร้อยสี่สิบอยู่เลยครับเนาะหรือสามสิบเออสามสิบขึ้นมาได้มั้ง
อ่าครับพี่น้องส่วนสูงก็สิอยู่วางร้อยสามสิบบวกเลยครับเด้อน่าสิบ่เกินสามสิบสามดอกอืมตีไว้เท่าที่ผมเมืองโดยสายตาทั้งนี้ทั้งนั้นอาจสิสูงเกินก็ได้เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าบ่ได้วัดครับอาจสิสูงเกินก็ได้แต่เท่าที่ผมเมืองมาก็สิอยู่ประมาณบ่เกินร้อยสามสิบสามนะครับเด้อ
อาจจะสูงเกินก็ได้ มาเขาว่าได้วัด ครับครับ
ครับ ผ่านรอบแรก เป็นจังไดกินง่ายกินดีบ่
กินดีครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
ครับเลี้ยงง่าย
อืมเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่าย
ครับ
ไปมานี่ง่าย
ครับหน้าตาก็บ้านๆเนาะสายบ้านๆ
ครับบ้านๆเฮานี่ละสายบ้านๆเฮานี่ละ
ครับ เล็บ เป็นจังไดเล็บมาเมืองเล็บทั้งไตเนี่ย
เรียบกะ ครับงามด้วยล่ะกะกลมม้นดีอยู่
เล็บกลมม้วนดี
ครับ
ครับ อ่างก็เป็นอ่างบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าเป็นแม่สาวอยู่
ครับเป็นแม่สาว
แม่สาวแม่นางอยู่ครับท้องแรก
ครับ
แล้วก็บ่ทันได้ท้องใหญ่เนาะ
ครับบ่ทันได้ทองไง
บ่แต่ผ่านรอบ
ครับมันก็ผ่านรอบครับ
ที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นความอ้วนของเขาเนาะ
ครับ
บ่ทันได้แม่นท้อง
แมน
ครับผม ท้าย หางก็เป็นจังไดหางยาวหางนี่บ่
หางกะ
หรือว่า
ยาวอยู่ก็สวยอยู่ครับหางสวยเป็น พวงเป็นพวงดีอยู่
อ่าหางเป็นพวงเป็นพัวดีเนาะ
ครับ อ๋อ
ก็ถือว่าบ่บ่สั่นบ่เขิน
ครับบ่สั่นบ่เขินนะ
ครับผมสมสมกับสายบ้านๆ
ครับ ครับ
เอา
โครงสร้างก็ดีครับก็ดีพูดถึงว่าดีโครงสร้างใหญ่ดีสูง
โหสั่งใหญ่ดี
ยาวครับ ช่วงลำตัวที่ยาว
ครับ ครับ
บ่สั่น
ราคาห้าสิบกว่ากว่า
ห้าสิบกว่าๆนี่ละ
กว่าสูงกว่าหน่อยเนาะสูงกว่านี่
<laughs> เออมาเบิ่งกันเอา
ครับ
ครับ
นอกจากนี้พี่น้องครับ นอกจากนี้ก็สิมีให้เมืองอีกหลายตัวแต่ก็ยังบ่ทันได้ปล่อย แต่เท่าที่ผมเมืองสัมผัสอยู่นำก็การเลี้ยงควายกับของซื้อของขายนะครับ พี่น้องหาได้ราคาจูงใจก็อาจสิเปลี่ยนใจก็ได้เนาะ <laughs> ก็บอกบ่ถูก
<laughs> ครับ
ครับมาเมืองเอา แต่ก่อนที่สิมาเมืองก็โทรถามก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรไว้ โทรถามเมืองก่อนว่าเป็นมาจังไดอยากรู้รายละเอียดหม้องใดให้พี่น้อง อย่าเชื่อผม แต่ให้เชื่อเจ้าของควายเพิ่นนะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นอยู่นำส่วนผมก็เป็นเพียงผู้ที่สินำข้อมูลให้พี่น้องได้เข้าถึงซื่อๆครับสำหรับช่วงเปิดราคาก็คงสิพอส่ำนี้นะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากฟังประสบการณ์การเลี้ยงควายฝูงเฮ็ดจังไดให้ประสบความสำเร็จก็สิมา นั่งเว้ากันกับ พ่อทองคูณจักหน่อยให้พี่น้อง ว่างๆก็เข้ามาเมืองนำกันเนาะครับเนาะ ครับเป็นจังไดนอเลี้ยงมาแต่จักปีแล้ว
เลี้ยงมาสี่ปีแล้วครับสี่ปีที่เขาปีที่ห้าแล้ว
สี่ สี่ปีแล้ว
ครับ
เริ่มต้นมาจังไดครับ
ก็ เริ่มต้นก็มาตะกี้เลี้ยงงัว
ครับ
เลี้ยงงัวก็ว่ามันหน้าฝนหน้าอย่างมันยากนะ
ครับ
มันลำบากมันไล่ไปเลี้ยงใส่กินยากกินยังที่ก็กินยากนะเพราะฝนตกก็ไม่อยากกินได้สิ่งงัวนะ
อืม งัวเนาะ
ครับเพราะว่าเขาเป็นเป็นเป็นบ่แม่นงัวเลี้ยงในคอกนะบ่แม่นงัวขุนนะเขาเลี้ยงไปเรื่อยๆอยู่ตามโคกตามป่าไปสิ
ครับ ครับ
มันก็เลยสู่มันไม่ไหวก็เลยขาย
สู้บ่ไหวจักตัวละว่างั้น
ตอนนั้นมีอยู่ แปดก็แปดหรือเก้าตัวนี่ครับ
แปดหรือเก้าตัว
ครับ
ตัดสินใจขาย
มีแม่บาสินแน่บามันแน่รวมๆกันอยู่แล้วก็ตัดสินใจขายยกฝูงไปเลย
ครับ เราคือมั่นใจสิมาเลี้ยงควายคือมั่นใจจังไดคือขายงัวทิ้งหมด
ก็ ก็เห็น ว่า นายเจ้าของมันก็มีพื้นที่เลี้ยงหลายอยู่
ครับ
ก็เลยว่าอยากเอาควายมาเลี้ยง เบิ่งก็น่ามันจะเป็นอย่างไรสนอก
ครับ
เห็นแต่ตั้งเพิ่นเลี้ยงก็ครับนั่นคือเพิ่นคือ สำเร็จสนอกเรามาเห็นเบิ่ง
ครับ
ครับ เลี้ยงงัวอยู่อายุประมาณสิบกว่าปีพุ่นละ
อืม
ก็เลยโอ้มันเป็นยังไงสนอกเวลามันมันลำบากไหมงัวไหม
ครับ
หนึ่งงัวออกลูกก็ต้องจ้างหมอมาออกเด้
เอ่องัวออกลูกนี่
ซื้อ ต้องจ้างหมอ
จ้างหมอมาออกซอย
จ้างหมอมาออกมาออกซอยครับ
ครับ
หน่อยละที่ติว่าออกคลอดเองได้
อืม
แต่ว่านี่บ่บ่ต้องใช้หมอแล้วครับมันมันออกสามของมันเลยบ่ต้องบ่ยากเลย
โอ้ข้อดีตรง
บ่ยาก ข้อดีนึง
ก็คือควายนี่ออกธรรมชาติเขาเลย
ธรรมชาติธรรมชาติ
ครับ อื
บ่คืองัวงัวนี่เฮ็ดจังไดก็แล้วแต่ผู้ใดก็อย่า
ม ครับ
ต้องเอาหมอซอยออกออกทั้งนั้นน่ะ
อื
ครับ
ม ครับ ข้อดีของควายข้อแรกก็คือนี่ละออกลูกธรรมชาติง่ายเนาะครับเนาะ
ครับเขาเขาคลอดเองได้ ครับง่ายเขาออกของเขาได้
ครับ เอาไปบัดนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นจั่งใด
มันก็ดีครับดีดีดี
ดี ทุกมื้อนี้เริ่มเริ่มแรกเขาสู่เลี้ยงควายนี่เลี้ยงจักโต
คือ
เป็นโครงการคือว่าทราบว่าเป็นโครงการหลวงนำเตี่ย
มีโครงการก็มีครับโครงการ หาโต ครับ
อืมหาแม่
หาแม่
ครับ
คนละหาแม่
ได้ ส่งคืนโครงการแล้วบ่ใช้หนี้แล้วบ่
ยังครับยังยังยังไม่ได้ลงคืนหรอก
ยังเนาะ
ครับเพราะว่ามันได้แม่สาวมา
ได้โอโอได้แม่สาวมา
โอ้ได้แม่สาวมาอายุปีแปดเดือนนึงที่นะ
ครับ
ยี่สิบเดือนนึงที่นะ
โอ
ครับมันได้แม่สาวมาครับ
้ก็กลัวสิทับซั่วสิออกลูก
สัวที่มาทับสัวที่ออกลูกเสียเวลาไปสามปีกว่า
อืม นี่ครับพี่น้องถ้าผู้ใดสิเลี้ยง
มันมันมันใช้เวลาโดน
ครับผู้ใดสิเลี้ยงควายบอกว่าแม่นางแม่สาวที่บ่ทันทับเนาะ
ครับ
สิสิบอกว่าเลี้ยงมาสองปีสิได้กำไรแม่นบ่ มันสิได้บ่
บ่ได้ครับบ่ได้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 ครับบ่ได้เพราะว่าถ้าซื้อแม่นางมามันมันสัวมันสิมาทับ
อ่านี่เป็นตัวอย่างให้พี่น้องฟังนะครับเด้อนี่ ครับ
มันเสียเวลาเลี้ยง
ครับ นี่ก็คือ
อยู่ แต่เขาต้อง ต้องต้องต้องหักเติบละ ต้องหักเติบ
อืม ต้องต้อง
ต้องทนเติบละ
ต้องทนนะเนาะเพราะว่าเลี้ยงตอนนั้นบ่มี
ครับต้องทน
รายได้เลยเด้เนาะ
บ่มีรายได้อะไรเลยมีแต่รายจ่ายอย่างเดียว
ครับ นี่นะพี่น้องครับ การเลือกแม่นางที่ว่าโตงามๆพี่น้องก็สิต้องใช้เวลาแหน่คันใจฮักแล้วก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเพื่อเขาหักมันแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อย
แต่คันสิ เลือกมาแล้วบอกว่าสิได้ลูกปีนั้นโตหนึ่งปีนั้นโตหนึ่งนี่ มันสิบ่เป็นไปอย่างที่คิดเนาะครับเนาะ
ครับแมน
ครับก็สิเฮ็ดให้ท้อได้
ครับ
ครับ เพื่อไว้เนาะครับบางนี้นี่ก็
เพื่อไว้
คือจากประสบการณ์ผู้เพิ่นผ่านมาแล้วว่าใช้เวลาสามปี
สามปี
กว่าสิได้คืนหลวง
ครับ
ทั้งนี้ก็ยังบ่ทันได้คืนอีกอยู่
ยังบ่คืนเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ครบของเขาเด้
ครับ แต่ทั้งนี้ในห้าตัวนี้ได้ลูกหมดครบไป
บอก ครบแล้วครับครบแล้ว
อืมในห้าตัวนี่พี่น้องครับได้ลูกแล้วรอแต่จังหวะอาอายุเขาถึงเนาะ
ครบแล้ว ครบแล้ว ครับร้อย
จักจักปี
ปีแปดเดือนครับปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนนี่คืนเพิ่นเลย
ต้องคืนเพิ่น ครับ
อ๋อครับ นี่ก็เป็น จุดเริ่มต้นของควายหลวงนะครับเด้อรัชกาลที่เก้าเพิ่นนะครับพอหลวงเพิ่นก็มีโครงการดีๆออกมาให้พี่น้องเกษตรกรได้เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
ครับมีโครงการนี้
ซุมื้อนี้ก็ถือว่าโครงการนี้เท่าที่ผมสัมผัสกับโครงการนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องอยู่ดีกินดีเนาะครับเนาะ
แมน
ครับ เป็นจังไดห้าปีมานี่มีรายได้จากเขาหรือยังครับ
ยังบ่ทันมีรายได้ครับ
ยังเท่าไหร่มีรายได้เนาะ
ครับเพราะว่า เพราะว่าลูกเขาก็บ่ทันใหญ่เพราะที่ที่ที่ปล่อยได้นะ
ครับ
ครับ
อยู่ในวัยที่น้อยอยู่
ไว้ไว้ที่น้อยอยู่ได้
อืม
ได้ขวบกลัวๆนี่
ครับ
ได้สิบสองสิบสามสิบห้าเดือนนี่สิ
ครับ
ชุดแรก แต่ชุดนี้ก็มีชุดที่สองกำลังท้องกำลังหยอกแล้วครับอีกเดือนหน้าก็ออกคลอดละ
อืม ตอนนี้มีจักโต
ตอนนี้อยู่อยู่เจ็ดเจ็ดแม่ครับที่จะคลอดเดือนหน้า
มีอยู่เจ็ดแม่
เจ็ดแม่ที่คลอดเดือนหน้า
ไล่ลูกน้อยลูกเล็กแล้วทั้งหมดจักโตแล้วบัดทีนี้ ในคอกเฮานี่ครับ
ในคอกมีอยู่สิบสิบ สิบเอ็ดโตครับสิบเอ็ดโต
มีสิบเอ็ดโตเนาะ
สิบเอ็ดโตแล้วที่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 ลูกมาได้นะ
ครับ
ครับออกปีที่แล้ว
อืมบัดนี้ก็รอรุ่นในคอกนี่ก็ในท้องนี่ก็สิ เจ็ดแม่เนาะครับเนาะ
เจ็ดแม่ครับ
ออกมานี่ก็สิพอได้หายใจได้สบายแน่เนาะ
ครับก็พอได้พอพอดีใจ
<laughs> ครับ
ได้เป็นหายเศร้าเมื่อยไปแล้วป่ะนี่
เอ่อถือว่าเซาเมื่อยในเจ็ดลูกจะในเจ็ดตัวนี่
ครับ ครับ
ก็รู้สึกว่าสิท้องใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พี่น้องก็ ที่เขามาเมืองถึงจุดนี้ก็ต้องบอกว่าโชคดีแล้วครับโอกาสหน้าก็สิได้พันธุกรรม พื้นบ้านจาก พ่อทองคูณไปดูแลก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เมื่อเขาโตใหญ่ไปก็ต้องขายอยู่คือเก่า ก็สิหมุนเวียนไปจังซี่แหละเนาะครับเนาะ
แมนครับแมนกับหมุนเวียนกันไป
อืม ก็ถือว่าโอกาสข้างหน้าก็สิได้เป็นคู่ค้าคู่ขายที่ หลายโตกว่านี้
แมน
ครับมื้อนี้ก็ได้มาเปิดไว้โตหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับก็เป็นมิตรดีๆต่อกันไว้พี่น้อง บัดนี้การเลี้ยงควายนี่เขามีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นบ่ล่ะครับนี่ได้ไปเมืองหมอลำไปหยังนำเขาบ่
ก็มีมีอยู่ครับมีมี
เจ้
เพราะว่าว่าไปเบิ่งหมอลำไปดนตรีที่เขาก็เอาใส่ข้อไว้ ก็มันก็บ่ได้ไปหมดมือเนาะไปซอยงานซอยอย่างเขาทีนะงานบุญงานบวชงานเลี้ยงที
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็มีเวลาเนาะ
มีอยู่เนาะ
ครับมีมีครับมี
อืม
มันบ่ได้ว่าบ่ได้ไปใส่
บ่ได้ว่าอยู่แต่นี่เราปิด
ครับ
ปิดโลกภายนอกบ่แม่นเด้
บ่แมนครับบ่แมน
อืม ครับ
<laughs> ได้มี มีเวลาไปไปไปทำบุญทำทานน้ำเพิ่นอยู่
อ่าครับ
ครับ
ยิ่งแต่ผู้ใดมีแปลงหญ้าดีๆบริหารจัดการที่ดีกว่านี้อีกนี่ก็
งาน
ยิ่งแต่เวลาหลายขึ้นเนาะ
ครับ
อืม พี่น้องก็เอาไปปรับใส่นะครับแนวคิด
ครับครับ
อาจสิพี่น้องมีที่พื้นที่หลายก็อาจสิปลูกหญ้าเนาะคือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะครับ
แมน ปลูกหญ้าปลูกกันได้เฮ็ดลงเรือนไปมันก็
ปลูกหญ้าไว้ ครับ
ครับ
เฮาก็สิมีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นหลายขึ้นแต่ทั้งนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติจังซี่ก็มีเวลาไปเที่ยวเมืองหมอลำคือกัน <laughs> ครับ
แมน มีมีครับมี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 
อนาคตคิดว่าสิเลี้ยงหลายปานใดล่ะครับนี่
ก็ที่เลี้ยงไปเรื่อยๆแหละครับ เวลาเลี้ยงให้มันหลายๆนั่นแหละ
อืมให้มัน
เลี้ยงไว้หลายๆ
หลายๆพุ่นล่ะเนาะ
ครับเลี้ยงไว้หลายๆ
ครับ หลายๆพี่น้องก็ มื้อนี้ผมก็มาชี้พิกัดให้แล้วเด้อครับ อนาคตพี่น้องคิด เอ๊ะอยากได้ควายเลี้ยง คิดบ่ก็เปิดช่อง YouTube นี่แหละครับก้าวชนะจนนี่แหละครับโซนนี้ก็สิมีให้พี่น้องเลือกเมืองคอกใดคอกใดพี่น้องก็เลื่อนเมือง ดึงในนั้นก็คือคอกของพอทองคูณนี่แหละครับ พันธุกรรมบ้านๆแต่ตอนนี้กำลังสิพัฒนาเนาะ
พัฒนาครับพัฒนาละเริ่มพัฒนาแล้วครับ
เริ่มพัฒนาได้เจ้าแสนเข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับเลยเจ้าแสนไหมนะ
เจ้าแสนกับส่วนสูงร้อยเกือบร้อยหกสิบ
หกสิบขึ้นแล้วครับหกสิบขึ้นละ
ครับ ถือว่าสายอุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับกสิมาผสมกับสายอีสาน
ครับ
อืม
ลองเบิ่งดูสิเป็นยังไงสนุก
ครับนี่ล่ะหน้าตาตอนนี้อัตลักษณ์ตัวน้อยๆนี่สาวน้อยนี่ก็ มาแล้วครับพี่น้องสายพัฒนาหน้าตาจิ้มริมมาแล้ว ครับต้องพี่น้องพอดีอีกปีหนึ่งสองปีพี่น้องก็สิได้เห็น แม่นาง หน้าตาดีๆส่วนสูงที่ สูงขึ้น ครับพี่น้องใส่เวลามาพอสมควรแล้วพี่น้องก็น่าสิได้ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจาก พอทองคูณ แน่แล้วสุดท้ายก็ต้องฝากพี่น้องด้วยครับเด้อฝากคอกของพอทองคูณไว้เป็นแม่นาง แม่กะเลี้ยงเตี่ย
ครับแม่กะเลี้ยงครับ
ฝากแม่กะเลี้ยงครับ สาว พันรอบแรกเนาะครับเนาะให้พี่น้องได้จับจองในราคาหาหมื่น กว่าๆสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะมาคุยมาเมืองกัน
ครับ ครับมาเบิ่งกันได้
ครับต่อรองได้สุดท้ายอีหลีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ